ทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้จนบ้านหน่อยครับไม่มีเงินสดก็มีสแกนจ่ายก็มีนะชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองชีวิตจะได้ก้าวหน้าไม่ตกไม่ต่ำไม่ค้ำไม่ดำทำบุญทำทานอย่าทำบุญทำทานเฮ้ยเดี๋ยว
สนับสนุนโดยมิวสมุนไพรขมต้องผสมมิว
บอกเผาเอียบอย่างมึงที่มักม้วนป่าที่เธอมึงยังอยู่บนกูจักทำบุญทำทานนี่ตายไปมึงจะตกนรกมึงรู้เรื่องบ่ เฮ้ยนี่
เฮ้ยมึงบ่รู้จักติว่ากูเป็นไผอ่ะกูนี่ล่ะพระเวสสันดีดนะ
โอ้เป็นยังชีบ่พระเวสสันดรแม่จะเป็นผู้จบผู้งามเนาะตากระลุบลุบหน้ากระจบจบตาว่ามันหลุมตะลุกโอ้ยพอเป็นผมเดี๋ยวปลุกอะไรเก่งไงเก่งบุญเลยมาทำบุญ
กูรู้เวลาเลี้ยงสุขอท่านไม่ได้แดกกูดอกหมาป่าเดียวได้โคคุณต่อย
ไทบ้านเขาคือชาวว่าเจ้านี่เป็นคนใจบุญทุนทานแท้บัดดูแลก็เป็นอย่างที่บอกพักเย็บอย่างมึงก็บอกคำจานี่ไงอยู่ทั้งฟ้าบุนี่มึงคิดว่ามึงมีทองแล้วมึงเจ๋งบ่ฮะกูมีทองคือกันนี่เย็นบีค่อยนี่กูเป็นเขตมานี่บอกกูรวยกว่ามึงอีก
มันขอได้อะไรก็แตกดิ
มันเป็นคอนเทนต์กูเห็นอย่างนู้นได้มึงบ้างนี่กูรวยกูรวยนี่รุ่นนี้ถามมึงต้องตอบหนาตอบให้แล้วบอกพักเย็บอย่างมึงมึงเอาเลยกูก็เอาคือกัน
เอาคือกันห้อนแห้งมือเนี่ย
เฮ้ยส้มเอมึงขับกับบ้าน1.9กูขับโตโยต้าคอร์ด
เอาปากทั่วบักเจ้ามึงว่ามึงจงหนวดจงเข้ามึงเท่บ่ว่ามึงเท่ดิมึงลองเท่นะกูมึงบ่กูนี่เก็บอาการในคักสุดกูมูเลยนี่ในเขตแกเลิกกระลาดนี่เดี๋ยวกูเปลี่ยนขางก่อนปวดแขนมึงเท่ลงไปนี่กูยานตะไลคนนี่สังสารไหมเนี่ยมึงได้จะเป็นนักขอทานนี่ล่ะมึงก็ไม่ได้เป็นคนในใจเขาดอก
จะปากไปปากมาแต่นี่กำลังถ่ายคลิปทดสอบสังคมอยู่
ใส่กล่องใส่
กล้อง นี่กล้องนี่
นี่
จะปาก
นี่มาพองที
เอาไม่เด้อเอาไม่เด้อเฮามาใจเย็นๆเว้ากันก่อน เฮาคอยเว้าคอยจากันเฮาเป็นหอดผู้สูงศักดิ์เป็นหอดคนแก่ที่เก็บอาการได้ดีที่สุดในหมู่บ้านกระเดียวกระดาษนี่
กระสันว่ากี่ตัดออกกันได้ปะกล่องลีอยู่ในเนี่ยล่ะ
เอาทีมงานขัดก็อันเมื่อกี้ตัดออกเด้อ
ว่าเป็นมิจฉาชีพมานั่งขอทานเอาก็บ่กล้าให้แล้ว
ครับ โอ้มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนาฬิกากล่องอยู่นี่กล่อง
โอ้ ภาษานาฬิกาอเลิศเดี๋ยวถอดอะไรก็ได้เนี่ย
นี่นะนาฬิกาปาเตะฟิลิปอันยุข้อเดบนอน
อันนี้โอ้ยเอาไปรูดหลายคนยุ่งในท่อน้ำอีกซุ่มอยู่บ้านนี่
ว้าย มาทางว่าแท
หลายก็ลูกต้อกโลตันน่ะรู้จักบ่แจ็คแมคโคร
ว่าแต่อันนี้ไหม
อ่ะอันนี้
ขอได้บ่นี่
โอ้อันนี้
งามตัว
บ่ได้อีหลีสาวมัดซี่ซื้อให้
ทำมาที่
แต่
เฮ้ย
บ่เป็นหยังแต่บ่เป็นหยัง
เอ้ย
ได้เลยได้เลยโอ้ยบ่ยากบ่ยากครับบ่ยาก
เมียบ่แม่นแม่
แม่นเมียบ่แม่นแม่
พอกันว่าไง
เอ้ยบอกกันว่าไง ยันเมียยันหมาดีกว่า
นี่
ถ่ายยืนบ่ถ่ายยืนบ่
ถ่ายอยู่แล้วกล้องเด็กคอร์ดอยู่
ใส่กล้องใส่
เอาโกโปรอยู่อย่าไปบายนะโกโปรนะโกโปรสี
เฮ้ย โอ้โกโปอยู่กว่าไผที่โอ้ย คนดีครับผม
อาจจะถามมาที่เลยบ่เอิญมาเล่นน้ำบ่ถามมาที่ไหม
ก็ยังเอิญมาอยู่สามพันสี่แต่ว่าป้ากันแล้วแต่ท่านได้เลิกกันสิเอิญมาอยู่ให้ถามแน่ กล้องเศร้าจับไป
แล้วยังเรคคอร์ดอยู่นั่นน่ะ
บ่
แล้วอุ้มไม่
เฮาสปอร์ตคือหยังนี่เด้สุก
โอ้ที่
อีหลีมีเมียสองเมียสามเมีย10ลูกจังซี่เฮากะท่านเบิดสู่อย่างสู่แนวดิ
อย่างนี้แต่คนทาคนดื้อที่บ้านหาชาวบ้านดื้อมีลูกท่านลูกมีเมียท่านเมีย มีรถท่านรถ มีเถียงหน้าท่านเถียงหน้ามีน้องงัวท่านน้องงัว
มีแนวแก่
โอ้มีแนวแก่กับท่านให้เด้อ
อันนี้บ่ทัน
บ่ท่าน
คันสิว่าปานนี้ตัวลูกเฮาไปเลี้ยงโลดน้ำไป
อู้ยอเจ้ายศตันหาก็บอกถ้าเคยมุกเว้ยเขาเลี้ยงเขาบ่เอาดิมันหนาหยากหนามึนบักท้องบักนี่บ่เอาบ่เอา
สิยากหยังท่านไปบ่แห้งแล้วพุ่นน่ะอยู่วัดกับหลวงพี่โตดอันฮะตูน่ะมันก็สิเหลือแต่อันนี้มาแล้ว
เจ็บอย่างมึงเอ็นมาหาที่แตกกว่าเสด็จพ่อสั่งสัตว์แม่ยังอยู่อีกวันนี้พ่อ
บักอันนี้เหมาะสำหรับอยู่ในถุงมากกว่าดิ
เพราะว่าสิให้ตัวไปอยู่น้ำพะลุงนี่
นี่ปากบ่ดีแท้
พ่อลุงตายใส่ ข่อยไม่เคยมีพ่อลุงยากโจกันสิหรอกเจ้านี่ก็เอ๊ะอาสิท่านข่อยอย่างเดียวเลยใหญ่ข่อยไปอยู่กับผู้นั้นผู้นี้คิดว่าไอ้ของมันมีตะบีดที่ท่านสุอย่างไร
ปาดทั่วปากกันนี่ไหมเฮ้ยใจเย็นก่อนลูกกล้องเล็กกอดอยู่นี่
โอ้แต่แม่มันสิเล็กขอดเถอะเจ้าคิดสิโซทีมข่อยตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปมึงกับกู
ตั้งแต่วัน
พ่อแม่พ่อลูกกัน
ไม่ใช่
อะไรเนาะ
กล่องทีมยังอันบอกเพิ่นคัดก่อนเด้อว่าสั่น
คัดก่อนคัดก่อนทีมงานคัดก่อน
บักลูกเว้น ไผสิป้าสิถือมึงเดี๋ยวนี้อันควางอยู่ควาอยู่แขนอยู่ขาอยู่หำอยู่ยางอะของกูเบิดอะนี่ถ้าได้แล้วกูก็เสียเอาขึ้นหรอกนะแม่นบ่สุก
ของมึงจังไหนของมึงก็ต้องยืมมึงด้วยอันนี้ของกูนี่นี่นาฬิกา
อย่าเด้ออย่าเด้อกูมาสองเลย
เฮ้ยมาสองไหนกูที่บักชกกูแม่นพ่อลูกกับมึงแล้วเบื้องมึงออกไปแล้วกูจะให้บักเท้าฮิปปี้นี่เบื้องกูไปอยู่กับชกดีกว่า
เอ้า บักสู้โซ่ดีนะ
แม่น
กูเบิ่งไว้แล้วมึงนี่มันไม่สาชีพข้างๆเลยมันบ่มึงมาตัวเอาของคนบ้างมึงเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
นี่
ทหาร
หวานมีระดับไซรัปตรามิลหาซื้อได้แล้วที่แพลตฟอร์มออนไลน์ หรือที่ www.mil-th.net ราคาเพียง 49 บาท
เฮ้ยว่าไงรูปหล่อสายยาวสุดเจ๋งเว้ย จังวะ สายยาวสุดเจ๋งป่ะซีเลงซีเลง
ซอยเยต่อหลุดบอกเลยนี่มาจับบักอันนี้เลยบักขอท่านนี่มันเป็นมิจฉาชีพ
เฮ้ยบ่แม่นกู
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงมาจับอย่างกูไปจับตู้ซวกพุ่นกูพระเวสสันดีดด้วยเนี่ย
สันดีดเขาแต่งตัวสันตินมาคือมึงดอกมึงละบีซาสิบ
จับคอมันเลยครับ
จับเลย
มันมาหลอกเอาเงินคน
บักเจ้าชีที่มักง่วนนี่
แล้วมันก็มาหลอกเอาเด็กหน่อยไปเป็นสัญญาทาน
นี่เป็นไหน
ตัดนิ้วตัดแขนตัดขาไปขอท่านเดินสะพานลอยกรุงเทพ
บ้านนั่นสิแม่น
รถตู้จับเด็กหน่อย
จับเลยบักนั่นน่ะบักชกนั่น
บักนะชกอยู่นี่
อ๋อบักกัน
ชก
บักชก
ลูกเอ้ยสีทำลายพ่อที่สุบเลี้ยงตัวมันตะหน่อยบนติโลกพ่อก็เห็นเป็นคอนเทนต์ซื้อบ่ได้สีท่านตัวอีหลีดอกลูก
ตัวคิดว่าบักเท่าฮิปปี้นะมันสิเลี้ยงตัวได้ดีก็พออีกบ่ลูกเอ้ย
อีพ่อเอ๋ยสั่งถนนใส เห็นความดีพอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ถือเจ้าเลี้ยงมา สั่งถนนใส บ่เคยลืมบ่เคยจาง สิทบไว้ในใจดอกพอ
ละมวนไหล
แต่ว่าแม่นอีหลีติพอ
ละมวนไหล
อีหลีแล้วพอลูก
พอ
ลูก
พอ
ลูกพ่อ
พอ
ลูก
พอเอาบ่
แต่ดีใจน้ำพอลูกคู่นี้เนาะบ่ได้พ่อกันโดนพระเวสสันดีดนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ไปใครไว้ทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่ก็เลยได้เป็นลูกออกมาเป็นสังทนนชัยเฮ้ยดีใจหลายเนาะ
อยู่พี่พอ ใช่
หนังเรื่องนี้
ทหารจับมันจริงๆแล้วบักนี่ละมันเป็นสู้ซกปลอมตัวมาเป็นพระเวสสันดีด
เฮ้ย
มันสิมาลักทรัพย์สินทางปัญญาของเฮาเฮ้ยบักแค่นี่ละเอ็ดให้เพจเฮาติดแดง
เฮ้ย
บักเท้าฮิปปี้
แม่น
ซุ่มสูยืนกันหนีบ่รอดดอกมึง จริงๆแล้วกูนี่ละคือเทวดาจำแลงกายลงมาเพื่อที่มาทดสอบว่ามนุษย์มีความดีความละโมบโลภมากหลายปานใดกูได้เห็นแล้วมื้อนี้ก็คือมึง มึงมึงมึงด้วย
เอา
มื้อนี้กูกะว่าสิเสกเพชรเสกพลอยเสกให้มึงแนวแก้บ้านกูสิเสกให้มึงหำใหญ่หำตัว
เกี่ยวเด้อ ใหญ่อยู่แล้ว
กูสิเสกให้มึงเป็นพลเรือเอกคิสรุ กูสิเสกให้มึงเป็นแม่ทัพหลวงแต่สูง3คนมึงด้วยมาตอบแทนกูจังซี่โรเตตี้ออเดอร์ทั้งหมดมื้อนี้ยกเลิกบ่สิเป็นสินสอดสินสอดเหี้ยอะไรล่ะเงินทองแหวนเพชรสมบัติมันผิดหมู่บ้านคนละฮะลื้อที่ไม่เบิด
ชิบหายแล้วอย่าว่าไปอีสวนลงมาเองเถอะเว้ยพลาดแล้วแนวแก้บ่อ่านเบิดปีกู
เอาสิพ่อกระสันถามเลยว่าเพิ่นอยากได้หยังจากเขาอ่ะ
ไรข้าสั่นกุยซอยว่าแต่พวกมึงมึงมึง มึงนำ
นำ
กดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์นำ
ปราสาทพระราชวังต้องโอนที่ไม่กูยกให้กูมึงต้องเอาดาบหัวตัดเคลือบฮาคีไม่กูนำมึง
ไม่ยั่วรู้เอาหยังจากคอย
บ่มีหยังไปเดา
ตีนมาเทวดา
ว่าแต่สู้เอาที่ที่กูเอาเมื่อกี้ให้กูกูจะไปบริจาคให้คนยากจนชาวบ้านตาสีตาสาตาดำตาบอด
ตาเขียวตาแดงดิ
ตาเขียวตาแดง
ตาปูดตาบวม
เขาจังสิบ่ได้รวยกระจุกจกกระจายจังสิบักภาคเอียบอย่างมึงอย่าลืมขนมให้กูพร้อม
สนม
สนม
มึงเสียไปยังสนม
เฮ้ยมึงบอกกูว่ามึงกับเทพมันสิแดงไหน
เทวดาก็ไปเสียบทุกส่วนตัวละเบื้องช่วงแล้ว
มันสิเอาไปเทศซะก่อนว่ามันสิบริจาคให้ชาวบ้านชาวเพื่ออีนี่เป็นเอดเพื่อนี่มันสิได้หูตัว
อันข่อยขอเทศน้ำเนี่ย
บ่ไว้เทศน้ำ
ทหารน้ำ
หัวท้องมาแข่งเอาวีบ่
ว่าต้องแกงยังไงมันใหญ่ว่ากันลื่นกันอยู่สองเส้นอยู่บ่เปิดดู
ไอ้เดี๋ยวนี้ ไอ้เดี๋ยวไปดู
เปิดดู
มึงบังดู
เบิ่งอยู่บ่
อู้ กูเสียก
บอกแล้วนะทานสนมเลย
อย่า
สนดเน่า
เดี๋ยว ท่านเทวดาได้โปรดประทานพรแนวแก้ไม่อัน
เดี๋ยวเทวดาอันขออันมเหสีมาใส่กันนั่งสนมนางฟ้านางเทวดา
ได้ โอ้ได้ได้สบาย ไอ้เจ้าพวกโง่
เฮ้ยแกทำให้ฉันดูแย่
แย่
อย่าบอกนะวะ
ไปแล้วไอ้พี่ข่อยจะพาเจ้าเขาวังอยากกินหยังสั่งอยากซื้อหยังซื้ออยากได้หยังบอก
ไปเป็นของท่านตายแล้วพองคุณไป ว่าต้องมาเนียนสู่เส้นให้กูแล้ว
มึงไม่ต้องหัวอะไรบักลูกทรพี่ บักมิจฉาชีพเมื่อกี้ที่เส้นไปมันเป็นของปลอมกูรู้แผนมึงเบิดแล้วกล้องนี่ทีมกู record ไว้เบิดแล้วหลักฐานครบทหารจับมันไปประหาร
พ่อ ขอโอกาสอีกเทียเดียว เดี๋ยวก็โทษเอิ้นสาวเพียบเพียบเพียบบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวไหนกูมีไหมเดี๋ยว
เดี๋ยว ขามก่อนเอาพวกนี้พระเวสสันดีดขุมทรัพย์ข้องทองคำนี่ที่พี่แหลมฝังไว้นี่ข่อยรู้เลยว่าแนวแก่มันอยู่ไสอันนี้ข่อยบ่ได้ตัวเลยผู้ใดตด
บักนี้ก่อนบักนี้บักลูกทรพี่นี่
เสียฟันไปนี่
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าบักนี้บักนี้มิจฉาชีพเลยบักนี้บักนี้เอ้ย
แต่บักนี้ก่อน
เอามึงก่อน
มึงก่อน
มึงก่อน
บักนี้ก่อนมึง ลูกตายพ่อ
มิจฉาชีพก็ได้ สรุป มึงมีขุมทรัพย์เป็นบ่บักชู้ชก
เจ้าต้องเส้นข่อยแบบอีนี้ก่อนบ่แม่น
ข้าจะเถียงกันกูเบิ่งมาโดนแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เฮ้ย
กูสิยึดอำนาจมึงนั่งลงไป
นี่มันทหารแม่งสิมายึดอำนาจเฮา
เฮ้ยมึงไม่เอาดิ
กูสิฟันแม่งให้เบิดทุกคนเลยไอ้กองกันอยู่นี่ละ
เดี๋ยวมึงรัฐประหารติมึงเบี่ยวเป็นพลโอกประหยัดจันทร์อังคารบ่เฮ้ย
มึงหัวปาก
แต่ว่ามันสิฟันเราตายแล้ว
เรียบร้อย
เองนะสิมันแค่
49 ไม่ใช่แค่เพลง แต่เป็นราคาต่อขวดมิลผสมได้ทุกของเหลว ตั้งแต่น้ำเปล่ายันทะเลซีกโลกเหนือ สั่งสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือ add ไลน์ MILTH อย่าลืม add ด้วยนะจ๊ะ